คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันของผมมาดูซิว่าผมจะเล่นห่วยสักแค่ไหนแล้วผมก็จะเล่น สี่ หนึ่ง ด้วยเอาดิ มากดโชว์ไปเลยครับน้องๆป่ะ let's go สี่ หนึ่ง เกมแรกของวันด้วย <laughs> ชิบหายแล้วกู เอ้าทำไมมันหาห้องนานจังวะอะไรกันครับนี่อ้าวโอเคบนปุ๊บมาปั๊บเลยอะไรวะ <laughs> ดูสิว่าเราจะเจอตึงสักแค่ไหนคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะตึงมากๆเลยผมก็เล่นไม่เก่งด้วยแต่ผมจะพยายามทำให้ถึงที่สุดหรอกตอน
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาอีกแล้วเกาะเดิมอีกแล้วนู่นดีกว่าคาตูไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เฮ้ยไม่มีคนลงด้วยเหรอวะจริงไหมเนี่ยโอ้ยมีอยู่คนหนึ่งไว้สูงๆนู่นอ่ะขอให้เจอปืนยิงแม่งสอยกลางอากาศเลยปืนมา สวย ได้ละ ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วว่ะหายไปละมีนอนคอมีของฟรีให้ใช้ไหมเอ้ยมีอยู่อันนี้แล้วกันเอาลูซี่ไปด้วยเอาของฟรี ไปวิโดนเกิดตรงนี้เลยเหรอไม่มีกระเป๋า นี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บเป็นไงล่ะแถวนี้มันไม่ค่อยมีของดีๆเลยว่ะ ไม่มีคนเลยครับแถวนี้ดีมากวิเกาะสามชอบระบบนำหาของนั่นนะเอ้ยเห็ดสี่อีกแล้วเจอแม่งทุกเกมเลยเห็ดเวลสี่เนี่ย เฮ้ย กุญแจว่ะทุกคนได้กุญแจตู้ว่ะแต่ตู้มันเปิดให้หรือยังวะอีกยี่สิบวิไปไปพอดีถึง เปิดครับผมกระเป๋าอะเออกระเป๋าอยู่นี่สวย อยากได้กระสุนลูกซองจัง นี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยวาจาผมนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเราได้เงินพันหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมซื้อบัตรอัพดีกว่าเออคลิปที่แล้วขอบคุณทุกคนมากนะที่เมนแบบแนะนำผมมามันจะมีแบบว่าอัพแบบไม่ต้องเปิดกระเป๋าทุกคนมันจะมีลูกศรขึ้นอยู่ตรงแบบเดี๋ยวผมค่อยซูมให้ดูแล้วกันที่สองอันแล้วกันไม่ใช่ป่ะมันจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยใช่ป่ะอ่าลองกดดูนะ โอเคใช่นะครับ อัพอย่างละปืนแล้วก็วิ่งหาเงินต่อนาทีทองมาแล้วจ้าคืออะไรอ่ะเฮ้ยนาทีทองคืออะไรอะทุกคนแล้วร้านค้ามันเป็นสีน้ำเงินอะนาทีทองปุ๊บร้านค้ามันเป็นสีน้ำเงินคืออะไรเฮ้ยรถมาเชี่ย มากันกี่คนวะผมยังจะไม่ยิงนะไม่ชัวร์ไม่ยิงนะ กลัว บัตรอันละร้อยเหรอเอาดียิงสกาไว้ก่อนแล้วกันนาทีทองคือแบบราคามันลด คนเปล่าวะ
มึงบ้าหรือเปล่า มึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
ชิบหายแล้วกูแม่งเอ้ยผมต้องไปปรับความเร็วคูณสี่ลงอ่ะมันเยอะเกิน ไปแล้วจ้าไม่ฟาร์มหรอกของ โอ้โหไอ้วอมึง มึงก็ reload เร็วๆดิ reload ไม่เสร็จสักที <laughs> ไปแล้วอยู่ทำมะเขือเลยล่ะต้องเรียนแบบรอบคอบนิดนึงครับคูณสี่โอเค เออพอดีอยู่ประมาณนี้แหละนู่นนู่น เอาโลกโลกโลกโดนวงบีบแน่มึง กูใส่ แล้วกูใส่ มันฟื้นแล้วว่ะเชื่อกูไปก่อน งั้นหัวไม่ขึ้นอีก มาดิ ข้างหลัง ไอ้เวน โอ้โหการแจ้งเตือนหน้าหลังมาทุกอย่างแล้วการแจ้งเตือนทั้งคนยิงกู <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปโซโล่เลยอุ้ยเป็นไรมือสั่นมะเนี่ยเชื่อมือสั่นของจริงมีคนหรือเปล่ามีว่าหนึ่งสองสาม ประมาณสามคนบนหัวอยู่บนหัวอุ้ยเราลงโคตรเร็วเราเอานกมา ปืน อุ้ย โอ้โหดีนะงั้นหัวขึ้น มีคนแถวนี้ไหมดูก่อนเพื่อความชัวร์เฮ้ยมีตรงนู้นตรงถนน เดี๋ยวละ มีไอ้วอเร็วจัง เอ อาร์ หมดว่ะอยากได้สกาอีกอะชอบสกาอัพมันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยยิงโคตรรัวอยากเป็นใคร อยู่นิ่งๆนะ หุยมันมันถึกจัง วิ่งไปละขอวิ่งด้วยเหมือนกันไม่เอาไม่เสี่ยง เราเลือดน้อยว่ะเมื่อกี้แบบสะดุ้งอะดิ damage มันเท่าไหร่วะร้อยสามสิบกว่าปะโดนหัวเมื่อกี้มีเงินตั้งหนึ่งพันวะเราไปดีกว่าไปหาอัพปืนดีกว่า แต่อยากได้สกาทุกคนไปไปที่อื่นกันไม่ไหววะไม่อยากวัดเท่าไหร่ เล่นแบบรอบคอบเอาไว้นะยินเสียงคน อยู่ข้างนอก กูใส่หูฟังผิดข้างเหรอวะเนี่ยถามจริงต้องไปเกิดใหม่ให้ได้ โอเคชนะ <laughs> เริ่มเกิดใหม่เว้ยเชี่ยแล้วกูมาเกิดเมืองอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูมันบวกกันดิจะเหลือของให้ผมปะวะ เก็บหมดไม่สนอะไรโอ้เงินผมต้องพันนึงอ่ะเมื่อกี้โอ้เสียดายวะเดี๋ยวผมขอลองเช็คเสียงก่อนว่าฟังถูกไหม เออว่าใส่หูฟังผิดข้าง <laughs> ใส่หูฟังผิดข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสลับหูฟังก่อน นู่นนู่น ไม่เอาไม่ยิงกูก็จะบวกอย่างเดียวเนาะเกาะไม่มีน่ะไปเอ้ยสกาสวยสกาลูกรักอัพให้ด้วยหนึ่งเวลสวยดีมาก ปล่อยให้เขายิงไปครับ เราเน้นเอาแรงนะอยากยิงไว้อะเจอละ โอ้โหเกาะหนาเตอะอะ เกาะมันหนาเตอะอะไม่อยู่แล้วครับโอ้ยสถานการณ์เดิมเลยจะมาตายที่เดิมไม่ได้นะ ผมใช้ปืนนี้ดีกว่าวะรู้สึกว่าปืนนี้มันจะเล่นง่ายกว่าร้านค้ามันอยู่ข้างนอกอ่ะเฮ้ยตรงนู้นก็มีเว้ยแล้วโหนสลิงไปอัพปืนก่อนอย่างแรกโอ้ยมันจะตึงอะไรขนาดนี้วะไม่ต้องรีบไปครับเดี๋ยววงบีบแถวนี้จะมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยเวลสองมีคนฟาร์มไปแล้วครับผมมียาสองกล่องว่ะเชี่ยยาอย่างน้อยตังก็ไม่มีเหลือร้อยหนึ่งซื้อยาได้ปะโอ้ยจนแท้ซื้อยาไม่ได้อยู่ดูน อย่างน้อยก็ซื้ออันนี้ได้แล้วแล้วตรงนั้นตู้มีคนเปิดหรือยังวะ ขอให้มีคนเปิดแล้วเถอะอยากได้ของโอ้ยมีคนอยู่พอดีเลย เขาจะได้ยินเราปะ เขาเห็นเราแล้วนี่ หรือว่าไม่เห็นวะ เอาไปไหนแล้ววะ ขออนุญาตกินต่อ มันหายไปไหนอะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ข้างในนี้อยู่เลยนี่ ผีหลอก เฮ้ย หวางโลกไอ้สัตว์โลกจัด กูอยู่นี่ครับไอ้โง่ ไม่มีระเบิดด้วย ใครเข้าวงก่อนชนะแหละ ไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วอ่ะเอาเฮ้ยใครอ่ะชิบหายแล้วตกไปนี่ตายไหมเนี่ยไม่เป็นไรวงทางนี้มาช้า อุ้ยคนข้างหน้าอ่า มันไม่เห็นเราอย่างนี้ โอ้โหไม่เป็นไรครับเราอยู่ในวงชิวๆครับเดี๋ยวมันก็โดนหลังยิง สไนซะด้วย อุ้ยอุ้ยอย่างนี้ต้องชาร์จเลยโหมุม โอ้ยไม่ตายได้ไง มีที่ชุบด้วยขอดิ ขอดิ เก็บเองเก็บออโต้เลย เชี่ยโหยาใหญ่ต้องหกอันเอามาทำเหี้ยอะไร ตื่นเต้นว่ะ ซองควงน่าจะดีกว่าตอนนี้ แล้วของเหี้ยอะไรมันเยอะแยะ เฮ้ยอย่างตึงอะ ทำอะไรให้พร้อมกับระเบิดออกมาทำไมก่อน วัดไปเลยดิเรามีที่ชูครับใช้ดิอันนี้อะใช้ไปดิ ไม่ขึ้นว่ะ <laughs> ตึงว่ะ โอ้โห มันก็ร่วมมือกันก่อนไม่ได้เหรอวะ รอให้มันบวกกันก่อนแล้วกัน โอ้โห เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเออ เหี้ยกูได้ที่สามอีกแล้วคลิปที่แล้วกูก็ได้ที่สาม เป็นอะไรกับที่สามวะ โอ้โหมันมีแบบปืนระยะประชิดหมดเลยอะ อะไรเนี่ย เฮ้ยมึงเล่นอะไรกัน อ่ะถ้าแพ้กูจะขำให้นะมึงเล่นท่าใส่มันนะ นี่มีการให้โอกาสด้วย เยอะอย่างตึง หืม เอาวะพันยาสู้เหรอวะ เฮ้ยมันเดือดจริงว่ะ ใครได้ที่หนึ่งเนี่ยตายคู่เหรอ เอ้ามันตายคู่เหรอ ใครได้ที่หนึ่งวะ เฮ้ยเกมนี้แบบโอ้โหสุดว่ะ เดือดจริงโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปละมาแล้วไอ้น้องคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ที่ร้านคอมนะครับมีให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะและที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย